สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับช่อง Saorad Channel เหมือนเดิมทุกวันนะคะ วันนี้ก็เช่นเคยค่ะ เราก็จะพาทุกท่านมาพบกับข้อมูลและก็สาระดีๆเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ไทยในรัชกาลที่เก้านะคะ ว่าเหรียญไหนมีความน่าสะสมนะคะ จะสะสมเหรียญแบบไหนถึงจะทำให้เรามีราคาสูงนะคะ เช่นวันนี้นะคะ เราก็จะนำเหรียญที่มีราคาสูงนะคะ และก็น่าสะสมนะคะ มาเล่าสู่ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันในคลิปนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ วันนี้เราก็จะมาพบกับเหรียญ ห้า บาท สอง เหรียญนะคะ สอง ปีพศนะคะ บอกเลยค่ะว่า สอง เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะคะ เพราะว่าราคาของเขาพุ่งสูงแน่นอนค่ะ ดูจากปัจจัยหลายๆอย่างนะคะ ในเหรียญของเขานะคะ เรามาพบกับเหรียญ ห้า บาทเหรียญแรกกันก่อนเลยนะคะ เหรียญ ห้า บาทเหรียญแรกที่เราจะนำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมในวันนี้นะคะ ก็คือเป็นเหรียญ ห้า บาทชนิดแบบหนานะคะ ซึ่งก็มีลักษณะ เรามาดูลักษณะของเหรียญกันก่อนเลยค่ะ เป็นเหรียญ ห้า บาทนะคะ ก็เป็นเหรียญกระสาบโลหะสีขาวทองแดงผสมนิกเกิลนะคะ เคลือบไส้ทองแดงราคา ห้า บาทค่ะ วงขอบนอกมีเฟืองหยาบนะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ยี่สิบสี่มิลลิเมตรนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงที่เป็นเฟืองหยาบนะคะ แต่ถ้าเป็นเหรียญสิบนะคะ เขาก็จะเป็นเฟืองสลับเรียบนะคะ แต่เหรียญห้านะคะ ก็จะเป็นเฟืองหยาบค่ะ ด้านหน้านะคะ กลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ บริเวณขอบเหรียญวงในมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยม ภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดช ด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้านั่นเองค่ะ เรามาดูด้านหลังกันค่ะ เราไปแบบไวเลยนะคะ กลางเหรียญมีรูปพระอุโบสถวัดเบญจมบัวพิตรดุสิตวนาราม บริเวณขอบเหรียญวงในมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยม ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่าประเทศไทย และปีพุทธศักราชที่จะทำเหรียญว่าพศนั่นเองค่ะ เบื้องล่างก็จะมีเลขบอกราคา ห้า บาทนะคะ โดยมีคำว่าบาท ค่ะระหว่างเลขบอกราคาดังกล่าวค่ะ ห้า บาทก็จะมีทั้ง ห้า บาทไทยแล้วก็ ห้า บาทอาราบิกนะคะ นี่ก็คือรายละเอียดของเหรียญ ห้า บาทนะคะ เราก็ขอย้อนอดีตนิดนึงนะคะ ในเมื่อสมัยก่อนนะคะ เหรียญ ห้า บาท เก้าเหลี่ยมจะไม่จะไม่มีเหลี่ยมอยู่ด้านในเหมือนเหรียญที่เราใช้ในปัจจุบันนะคะ เหรียญ ห้า บาท เก้าเหลี่ยมสมัยก่อนนะคะ ก็จะเป็นเหลี่ยมอยู่ด้านนอกนะคะ ซึ่งมีเก้าเหลี่ยมค่ะ ข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นรูปพญาครุฑนะคะ ซึ่งก็มีการเลิกใช้ไปแล้วนะคะ เนื่องจากมีการปลอมนะคะ มีการผลิตเหรียญ ห้า บาทชนิดเก้าเหลี่ยมด้านนอกนี่นะคะ ปลอมนะคะ เพื่อคนไทยนะคะ มีความเชื่อว่าพญาครุฑเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ซึ่งเหรียญเก้าเหลี่ยมพญาครุฑนี้ก็จะเอาไว้สักการะบูชานะคะ บางคนก็ถือว่าเป็น เครื่องรางของขลังชนิดหนึ่งนะคะ จึงมีการปั๊มออกมาเลียนแบบนะคะ ซึ่งก็เป็นของปลอมเยอะนะคะ ก็เลยมีการ เลิกผลิตนะคะ แต่จริงๆเหรียญ ห้า บาท เก้าเหลี่ยมด้านนอกนะคะ ซึ่งมีราคาตอนนี้นะคะ ซึ่งมีการประมูลซื้อขายกันในตลาดเหรียญนี่นะคะ ก็จะเป็นเหรียญพญาครุฑเก้าเหลี่ยม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า นะคะ ซึ่งเป็นที่ต้องการของนักสะสมนะคะ ราคาอาจจะ ตั้งแต่หลักแสนนะคะ ขึ้นไปนะคะ นั่นก็คือเหรียญ ห้า บาท เก้าเหลี่ยมพญาครุฑนะคะ ซึ่งเก้าเหลี่ยมจะอยู่ด้านนอกนะคะ นี่ก็คืออดีตนะคะ ของเหรียญ ห้า บาท เก้าเหรียญนะคะ เรามาดู ห้า บาทที่เราใช้ในปัจจุบันนี้นะคะ บางท่านก็ไม่ได้สังเกตนะคะ อาจจะสังเกตแค่ว่ามันเป็น แบบหนาแล้วก็แบบบางนะคะ เรามาดูความพิเศษของเหรียญสองเหรียญนี้นะคะ ว่าเขามีความพิเศษยังไงนะคะ เหรียญ ห้า บาทแบบหนานะคะ ซึ่งเหรียญที่เรากำลังรีวิวให้ทุกท่านได้รับชมในวันนี้นะคะ เหรียญนี้นะคะก็เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ ก็ถือว่ายังสมบูรณ์นะคะ ยังมีลวดลายและก็องค์ประกอบหลายๆอย่างที่สมบูรณ์ในตัวของเขานะคะ เรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีคราบสกปรกนิดหน่อยนะคะ ก็ถือว่า ใช้ได้ค่ะ เพียงแต่เราทำความสะอาดนิดนึงนะคะ วิธีการทำความสะอาดเหรียญนะคะดิฉันก็ได้ บอกกล่าวทุกท่านไปแล้วนะคะ ถ้าทุกท่านชมคลิป ทุกคลิปนะคะ ก็จะได้ทราบว่าเราได้นำวิธีการทำความสะอาดเหรียญมาฝากทุกท่านนะคะ นะคะ โดยวิธีทำง่ายๆค่ะ อุปกรณ์เราก็อยู่ในครัวนะคะ เดี๋ยวหลังจากที่จบการรีวิวในคลิปนี้นะคะ ดิฉันก็จะกลับ ไปทำความสะอาดเหรียญเหรียญนี้เหมือนกันค่ะ เรามาดูกันนะคะ เหรียญห้าบาทเหรียญนี้นะคะ เราจะมาดูลวดลาย ลวดลายของวัดเบญจมบพิตรกันก่อนเลยนะคะ ลวดลายของเขานะคะ จะนูนนะคะ จะนูนและเส้นของเขาก็จะหนานะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะนูนนะคะ นี่ก็คือลวดลายของเหรียญห้าบาทแบบ หนานะคะ ซึ่งก็ ดูแล้วนะคะ เขาจะมีความชัดเจนแล้วก็ความสวยงามอยู่ในตัวนะคะ เรามาดูอีกเหรียญหนึ่งนะคะ แล้วทุกท่านจะได้ทราบว่าเขาแตกต่างกันยังไงนะคะ แล้วก็ความพิเศษของเขานะ จะเหมือนกันไหมคะ ราคาเขาก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ เรามาดูเหรียญที่สองกันค่ะ นี่ก็คือเหรียญห้าบาทเหรียญที่สองนะคะ ซึ่ง เป็นเหรียญชนิดบางนะคะ นี่นะคะ ชนิดบางนะคะเขาก็จะเป็นเฟืองหยาบเหมือนกันนะคะ ลักษณะของเหรียญนะคะ อะไรทุกอย่างก็จะเหมือนกับเหรียญชนิดแบบหนานะคะ ซึ่งก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกัน แตกต่างกันเฉพาะตรงความหนาและก็ ความบางของเหรียญนี่แหละก็คือขนาดของเหรียญนั่นเองนะคะ เรามาดูด้านหลังกันค่ะ เรามาดูความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ ลวดลายของเส้นนะคะ ลวดลายของเส้น เส้นของ พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรนี้นะคะ จะแตกต่างกันนะคะ เรามาดูเปรียบเทียบใส่กันเลยค่ะ เห็นไหมคะ ความละเอียดของเขานะคะ ความละเอียดของเขาแล้วก็ ความเด่นชัดของเขานะจะสู้เหรียญที่เป็นชนิดหนาไม่ได้นะคะ ซึ่งก็ต้องเข้าใจนะคะว่าความหนามันมีส่วนที่หนาเยอะนะคะ แล้วจะทำให้เวลาเราปั๊ม ปั๊มรูปภาพนะคะ ปั๊มรูปพระอุโบสถนี่นะคะ มันก็จะทำให้ แม่พิมพ์นะคะ ลงลึกกว่านะคะ ขนาดมันก็เลยจะดูใหญ่นะคะ ซึ่งก็ดูใหญ่แล้วก็ดูคมชัดกว่านะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นแบบชนิดบางนะคะ แม่พิมพ์ก็จะตื้นขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่าขนาดของเหรียญมีขนาดที่บางนะคะ นี่ก็คือความแตกต่างของเหรียญสองเหรียญนี้นะคะ ก็คือเหรียญห้าบาทที่เรานำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้นะคะ เรามาดูยอดการผลิตของเหรียญสองเหรียญนี้นะคะ เรามาดูเหรียญแรกกันก่อนเลยค่ะ เหรียญห้าบาทนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กรัมนะคะ ยอดการผลิตอยู่ที่ สี่สิบสี่ล้านห้าแสนสามพัน เหรียญค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเหรียญนะคะ เป็นราคา ยู เอ็น ซี นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เรามาดูเหรียญที่สองกันค่ะ เหรียญที่สองก็คือเหรียญแบบบางนะคะ เหรียญห้าบาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ หก กรัมค่ะ ยอดการผลิตอยู่ที่ หกล้านหกแสนสองหมื่นห้าพัน เหรียญนะคะ ราคาอยู่ที่ สองร้อย บาท ต่อเหรียญนะคะ นั่นก็คือเหรียญ ยู เอ็น ซี นะคะ แล้วทุกท่านก็คงไม่แปลกใช่ไหมคะว่าทำไมเหรียญชนิดบางนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จึงมีราคาสูงถึง สองร้อย บาทนะคะ นั่นก็คือยอดการผลิตเขาอยู่ที่ หก ล้านเองนะคะ หกล้านสองแสนสองหมื่นห้าพัน เหรียญนะคะ ซึ่งเมื่อเทียบกับ เหรียญชนิดหนาแล้วนะคะ เขาก็จะมี ยอดการผลิตที่น้อยมากนะคะ น้อยจริงๆค่ะ แค่ หก ล้านนะคะ หกล้านหก หกล้านเหรียญนะคะ จึงทำให้เขาเนี่ยคะเป็นเหรียญที่มีราคาแพงและก็ค่อนข้างที่จะหายากนะคะ นี่ก็คือข้อมูลและก็สาระดีๆของเหรียญ ห้า บาทที่เราตั้งใจนำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะคะ ยังไงก็ขอกำลังแรงใจจากทุกท่านนะคะ ช่วยติดตามคลิปนี้นะคะ พร้อมกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ